สิบ อาหารชะลอริ้วรอยนะครับ จริงๆอาหารชะลอริ้วรอยจริงๆก็มีเยอะนะครับถ้าคุณไปศึกษาดูไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของโปรตีนกลุ่มของผักกลุ่มของผลไม้พวกนี้มีเยอะมากเลยแต่ผมจะสโคปลงมาเหลือสิบอาหารแล้วกันที่คุณสามารถกินได้ในประเทศไทยง่ายๆแล้วเป็นอาหารกลุ่มที่มีคุณสมบัติของวิตามินซีแทรกอยู่ครับซึ่งวิตามินซีเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเรากินวิตามินซีหกสิบมิลลิกรัมต่อวันจะป้องกันเลือดออกตามไรฟันได้ถ้าเราทานวิตามินซีวันละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมจะช่วยเรื่องกระตุ้นคอลลาเจนได้ป้องกันไข้หวัดได้สัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจว่าอ๋องั้นเราต้องเลือกผักผลไม้ที่มีวิตามินซีใช่ไหมถูกต้องเลยครับดังนั้นผมเลือกมาง่ายๆก่อนครับว่าอะไรก็ตามที่สามารถมีวิตามินซีแล้วสามารถกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสร้างคอลลาเจนง่ายๆข้อที่หนึ่งคือส้มอันนี้ basic เรารู้อยู่แล้วว่าส้มหนึ่งผลเนี่ยนะครับมีวิตามินซีประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ มิลลิกรัมขึ้นอยู่กับขนาดอยู่แล้วดังนั้นการกินส้มวันละหนึ่งผลทำให้เราได้วิตามินซีค่อนข้างสูงแต่มันยากมากเลยที่เราจะกินวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัมเพราะมันต้องใช้ส้มอาจจะประมาณสัก สิบถึงสิบสี่ ลูกต่อวันซึ่งเราจะได้น้ำตาลซึ่งเขาพบว่าน้ำตาลเนี่ยมันออกฤทธิ์ตรงข้ามนะครับวิตามินซีช่วยกระตุ้นคอลลาเจนแต่การกินน้ำตาลเกินความจำเป็นทำให้คอลลาเจนเสื่อมสลายตัวได้เร็วดังนั้นการกินส้มกินหนึ่งลูกครับเราอาจจะต้องไปทานจากผักผลไม้อื่นๆที่มีน้ำตาลน้อยแทนข้อที่สองนะครับมีวิตามินซีสูงเหมือนกันครับคือมะนาวนะครับมะนาวเนี่ยมีสองแบบนะครับมะนาวฝรั่งเขาใช้คำว่าเลมอนไอ้ที่ผิวเหลืองๆนะครับถ้ามะนาวบ้านเราก็เป็นมะนาวผิวเขียวๆนะครับก็คล้ายๆกันนะครับแต่ผมให้คำนวณง่ายๆว่ามะนาวหนึ่งลูกเนี่ยมันจะมีวิตามินซีอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ด มิลลิกรัม สองลูกก็เท่ากับส้มหนึ่งผลโดยประมาณใกล้ๆกันแบบนี้นะการกินมะนาวนะครับมันก็จะทำให้เราได้วิตามินซีอีกทางหนึ่งที่ไม่ใช่กินจากส้มอย่างเดียวข้อที่สามคือฝรั่งฝรั่งนี่ผมชอบมากเพราะว่าฝรั่งเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันมีน้ำตาลค่อนข้างน้อยนะครับกินแล้วเนี่ยมันมีวิตามินซีค่อนข้างสูงด้วยนะสังเกตไหมครับว่าถ้าคุณทานหลากหลายคุณจะทานส้มทานมะนาวทานฝรั่งแบบนี้สามอย่างคุณก็จะเห็นนะว่าเอ้ยถ้าอยากได้น้ำตาลเยอะกินส้มอยากได้น้ำตาลน้อยหน่อยกินมะนาวนะครับถ้าอยากได้น้ำตาลต่ำๆเลยอาจจะกินฝรั่งข้อที่สี่คือสตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่เป็นอะไรที่มีน้ำตาลต่ำเช่นกันนะแล้วมีวิตามินซีค่อนข้างสูงนะครับข้อที่ห้าคือผักกลุ่มบรอกโคลีนะครับข้อที่หกคือพริกหยวกนะพริกหยวกไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือสีแดงก็ได้ครับเขาพบว่ามีวิตามินซีค่อนข้างเยอะนะครับข้อที่เจ็ดคือกะหล่ำปีแปดคือผักคะน้าพวกนี้ก็จะมีเหมือนกันข้อที่เก้านะครับมีคนคุ้นเคยมากเลยแล้วมีคนชอบเอาอันนี้ไปปั่นแล้วก็มีคนถามว่ามันมีประโยชน์ไหมนะครับสิ่งนั้นคือผักชีครับถ้าเรากินแบบสดๆนะครับเราจะได้วิตามินซีด้วยแต่ถ้าเราเอาไปโดนความร้อนวิตามินซีก็ยังมีครับแต่มันเสื่อมสลายลงนะครับข้อที่สิบไม่มีวิตามินซีแต่ว่าเขาพบว่า มันช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนบนใบหน้าคือการกินว่านหางจระเข้งั้นสังเกตไหมครับลองเข้าไปในมินิมาร์ทใกล้ๆบ้านคุณคุณจะเห็นเลยว่าเขาจะเอาว่านหางจระเข้ทำเป็นวุ้นแล้วก็ใส่ในอันนู้นอันนี้อันนี้มันมีประโยชน์นะครับถ้าเกิดเขาไม่ใส่น้ำตาลมากเกินไปเนี่ยการกินวุ้นที่ทำจากว่านหางจระเข้จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในร่างกายถึงแม้ว่าตัวว่านหางจระเข้จะมีวิตามินซีที่ต่ำมากแต่ตัวคุณสมบัติของเนื้อว่านหางจระเข้เนี่ยที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับแต่สำหรับใครก็ตามบอกว่าผักก็กินไม่ค่อยชอบน้ำตาลในผลไม้ก็ไม่อยากกินเยอะนะครับเพราะกลัวน้ำตาลจะขึ้นนะผมก็แนะนำว่าอาจจะทานเป็นวิตามินซีที่สกัดจากธรรมชาติก็ได้ถ้าสกัดจากธรรมชาติมีหลายแบบนะครับอย่างเช่นยี่ห้อที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะเอาวิตามินซีจากเชอร์รี่วิตามินซีจากเบอร์รี่วิตามินซีเข้มข้นนะครับแล้วก็ใส่ citrus bioflavonoid ไปด้วยเพื่อต่อต้านอนุมูลอิสระเลียนแบบคล้ายๆกับที่อยู่ในส้มกับมะนาวแล้วในนี้เขาจะใส่วิตามิน บี หนึ่ง สอง สาม ห้า หก แล้วก็ สิบสอง ไปด้วยนะครับให้เราได้ทั้งสารอาหารกลุ่มวิตามิน ซี และ บี เนี่ยรวมเพื่อไปกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็ไปช่วยเรื่องอื่นๆอย่างเช่นพวกผิวผมเล็บพวกนี้นะครับวิตามิน บี กับ ซี ก็ช่วยได้เรื่องทางอ้อมด้วยนะใครสนใจดูตัวอย่างผมนะครับแล้วไปดูซิว่ายี่ห้อที่คุณกินอยู่เนี่ยมีสูตรคล้ายๆกันหรือเปล่านะครับคุณก็พิมพ์คำว่าวิตามินนะครับแล้วก็เสร็จปุ๊บก็ไปคุยกับทีมงานผมได้เพราะว่าพอพิมพ์คำว่าวิตามินเสร็จหุ่นยนต์ผม เอ ไอ เนี่ยก็จะส่งข้อความไปทาง inbox นะครับแล้วคุณก็กดลิงก์ในนั้นแล้วก็คุยกับทีมงานผมต่อได้ว่าเอ๊ะขอดูสูตรเป็นยังไงถ้าสนใจจะซื้อก็สั่งซื้อกับทีมงานได้ส่งให้กับคนไทยทั่วประเทศไทยที่เป็นแฟนคลับหมอทีมเท่านั้นนะครับไม่ขายให้กับบุคคลคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนคลับหมอทีมนะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับใครอยากกระตุ้นคอลลาเจนบนใบหน้าอย่าลืมสิบอาหารนี้นะครับสิบอาหารนี้จะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็ช่วยทำให้ชะลอริ้วรอยส่วนใครก็ตามบอกว่าอยากกินเป็นคอลลาเจนได้ไหมได้นะครับเราสามารถกินวิตามินซีควบคู่กับอาหารเสริมที่เป็นคอลลาเจนหรือเราอาจจะกินเป็นโปรตีนจากแหล่งไหนก็ได้ครับพอวิตามินซีไปรวมกับโปรตีนหรือวิตามินซีไปรวมกับตัวคอลลาเจนเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนบนใบหน้าและชะลอการเกิดริ้วรอยได้ดีขึ้นไปอีก step หนึ่งนะครับรักทุกคนใครชอบไอเดียเกี่ยวกับความสวยความงามสุขภาพการลดความอ้วน mindset ต่างๆก็เจอกันใน YouTube Facebook ไอ จี ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีรักแฟนๆทุกคนครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ